สวัสดีครับผม วันนี้ก็เดินเข้ามาสวนผักสวนครัวรั้วข้างบ้านนะครับ นี่ที่มาเก็บเอาดอกแคครับนี่ นี่กำลังเป็นดอกครับ นี่ก็ดอกแคบ้านเนาะครับผม ก็มีพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับข้างบนใกล้ยอดนู่นก็มีหลายอยู่ครับ นี่ได้สักกำมือหนึ่งนี่ก็พอดีแล้วครับนี่ดอกแคบ้านนะครับที่เอาไปเฮ็ด หนึ่ง ใส่ปลานิลครับของแซ่บของอยู่ของกินแบบพื้นบ้านพื้นบ้านมื้อนี้ครับผม ตอนนี้จะได้มาซอยหัวปลีครับนี่เอาน้ำไว้ครับน้ำไว้ล่าง หัวปลีครับเวลาซอยใส่เกลือลงไปจังไหมครับนี่ เพื่อบ่ให้หัวปลีซอยไปแล้วที่ได้สีบ่ดำบ่คล้ำเท่าไรครับ นี่ครับหัวปลีกล้วยครับเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ เอามาใส่ก็นึ่งปลานิลนี่ครับนี่ ปอกเอา อ่อนๆก่อนครับนี่ข้างในนี่ครับ ว่าข้างนอกนี่เขาแก่แล้วครับนี่ คุณนะ แล้วคัดออกครับ แกะออกแล้วพอดีครับนี่เหลืออ่อนๆพอดีก็กรอบครับข้างในแล้วตัดขัวออกก่อนครับนี่ หัวขวน นี่ครับตัดหางครับผมจะได้ซอยครับ อ่ะผ่าครึ่งแบ่งเป็นชิ้นส่วนครับ อืม หัวปลีอ่อนๆครับ นี่ อืม โอ้กำลังจวดจวดครับนี่ อืมแบ่งเป็นสี่ส่วนครับ อืม เออสำนีพอดีครับนี่ อ่ะแช่น้ำเกลือครับ สีเขาจะได้บ่ดำบ่คล้ำเกินไปครับ อืมกินพอดีพอดีเลยครับนี่ เดี๋ยวเวลาสุกแล้วเขาจะอ่อนจะนุ่มเองครับนี่ อืม นึ่งปลานิลใส่ หัวปลีกล้วยครับ มาครับตอนนี้จะได้มามักชิ้นปลานิลครับนี่โรยเกลือลงไปก่อนครับ ดับคาว เกลือสินเทานี่ครับผม อืม จะได้หลายสองด่านเลยครับนี่ เขาจะได้ซึมเขาเนื้อครับ นะทีนี้จีมายัดด้วยหัวตะไคร้ครับ ดับคาวครับนี่ นี่ ปลานิลครับ อืม แต่นี่ก็แวะมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ อืม ยัดลงไปในหัวนี่ครับ นี่ใบมะกรูดครับบัดนี้ ใบมะกรูดนี่ใส่ส่วนท้องครับ ดับคาวครับผม เวลาหนึ่งไปแล้วจะได้กลิ่นหอมสมุนไพรครับ ที่มาตามด้วยกระเทียมตำครับนี่ ตำพ่อหยาบๆครับนี่ จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมครับนี่ยัดใส่ท้องลงไปเลยครับ หอมๆครับนี่ ไป ยัดใส่หัวน้ำครับนี่ใส่หัวใส่ท้องครับ นี่ เด่นสมุนไพรเยอะๆครับ นี่ ตามด้วยนี่ครับผม ใบผักขะแยงครับนี่ จะได้มีกลิ่นหอมของผักขะแยงครับ หนึ่งปลานิลมือนี่ยัดใส่ท้องเลยครับนี่ หลายๆครับ กินหอมๆจะได้ซึมเข้าเนื้อปลานิลครับ หนึ่งปลานิลเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบ เมนูสูตรแบบบ้านนาบ้านนานะฮะ ที่ว่าเคยกินอยู่มาแต่เล็กแต่น้อยนะครับสมัยอยู่นาอยู่ เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังสมัยควายวานครับผมที่ควายไถนาแต่เก่านะ ตอนนี้ก็หาเบิ่งยากครับนี่เฮ็ดกินแบบวิถีเก่าๆครับแซ่บๆครับเตรียมพร้อมที่เฮ็ดที่หนึ่งนะครับผมบัดนี้ หนึ่งปลานิลครับ อ่าครับผมพร้อมแล้วครับบัดนี้จะได้เตรียมพร้อมเฮ็ดหนึ่งครับ นี่เอาหัวปลีครับหัวปลีกล้วยที่แช่น้ำเกลือ บ่ให้กินดำเท่าไรครับ ตำแหน่งต้องพอดีครับ อืม วางเรียงเลยครับ นี่ พร้อมดอกแคครับ เครื่องหนึ่งนะครับผม นี่เพราะว่าเอา กระบะมาใส่น้ำนี่ครับ จะได้เอาปลานิลวางไว้ข้างบนนี่ครับนี่ เวลาที่น้ำปลานิลเวลาเริ่มสุกนี่ก็จะได้ไหลลงกระบะนี่ครับจะได้เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำน้ำปรุงพริกเจียวน้ำจิ้ม หนึ่งปลานิลครับนี่ จะได้กลิ่นหอมของ เนื้อปลาน้ำครับผม นี่ครับเฮ็ดง่ายๆกินอยู่กินแบบบ้านๆนะครับ อ่ะเตรียมพร้อมนึ่งแล้วครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผม อ่ะเอาปลานิลมาหนึ่งครับนี่ พอดีได้เปลี่ยนกระบะใหม่ครับเพราะว่ากระบะเก่านี่เขาจะเป็นแบบเซรามิกครับนี่ผมเลยมาเปลี่ยนเอาเป็นแบบกระบะสแตนเลสครับ เวลาหนึ่งไปแล้วนี่เขาจะได้ซุกแบบว่าบ่มี ความร้อนของเซรามิกระเหยออกครับผม นี่ครับเดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับผม ปิดฝาลงไปครับให้น้ำเดือดพอดี โอ้ฝนกระตกครับเสียงจวดๆเลยเข้าบรรยากาศยามค่ำครับ ตอนนี้จะได้มาทำขัวพริกเจียวครับนี่ พริกเจียวพริกดิบครับหัวหอมหัวกระเทียม เอาลงไปขัวกันครับนี่ ขัวให้สุกๆจักหน่อยจะได้มีกลิ่นหอมครับ อ่าเริ่มสุกพอดีครับนี่ กลิ่นหอมหวนเลยครับผม นะจะได้เอาลงไปตำครับ พริกเจียวปลานิลหนึ่งใส่ นี่ครับผักขะแยง กับหัวปลีกล้วยแซ่บๆมื้อนี้ครับ อ่าพร้อมตำครับ อืม ใส่เกลือลงไปสักหน่อยครับนี่เพิ่มความเค็มนิดหน่อยพอครับ อ่าตอนนี้พอดีว่ะ <laughs> นี่ครับ อืม ตำพอหยาบๆครับก็ต้องเรียบหลายไอ้พอหยาบๆพอเห็นชิ้นตอนพริกชิ้นกระเทียมนี่ครับ เลยหอมๆครับพริกเจียวครับผม อืมสำเนียงหยาบพอดีแล้วครับผม อ่ะไปตักใส่ถ้วยพร้อมปรุงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ อืม พริกเจียวพริกดิบ ถั่วใส่ก็หอมกระเทียมครับนี่ครับ จวดจวดจัดจัดเลยครับผม พร้อมกับเสียงฝนตกครับ เสียงเขียดเสียงอึ่งร้องพอดีเลยครับผม โอ้ได้บรรยากาศเขาย่ำคำมือนี่ดีครับผมอยู่แบบบ้านนาบ้านนาเขานี่สบายใจดีครับ อ่าสุกพอดีครับนี่กลิ่นหอมอำลำอำลำเลยครับผม หนึ่งปลานิลมือนี่ครับโอ้ตัวใหญ่ๆครับนี่ ตัวละหนึ่งโลครับ อืมตักใส่จานเลยครับนี่พร้อมอยู่พร้อมกิน โอ้กลิ่นหอม ชวนหิวเลยครับ อ่าจะได้มาแยกผักใส่จานอีกต่างหากครับนี่ น้ำซุปก็จะไว้ สดไว้ละลายพริกแจ่วครับ โอ้ แยกส่วนได้สามส่วนพอดีครับนี่ โอ้หอมมากๆครับ น้ำซุปเฮาครับผมนี่มีทั้งกินป่ากินผักสมุนไพรล้วนๆครับ จะได้มาปรุงรสชาติ น้ำพริกแจ่วครับนี่ผงนัวครับขยายลิ้นไปสักหน่อยครับ อ่าใส่ช้อน นี่ก็จะมีพริกแจ่วขี้กาน้ำครับนี่พริกขี้กาครับ อืม ผงนัวตามด้วยน้ำปลาบ่ต้องปรุงหยังเยอะครับนี่ นี่เพิ่มความเค็ม น้ำตาลบ่ใส่ครับ พริกแก้วนี่ต้องรสจัดจ้านแค่นั้นครับผม ถึงจะขึ้นชื่อว่าพริกแจ่วใส่มะนาวลงไป มะนาวจากสวนครับนี่ อืมมักเปรี้ยวใส่เปรี้ยวครับนี่ เอารสจัดๆครับเข้ากันดีครับ นี่ น้ำจิ้มแจ่วสองรส นี่ นี่คือน้ำซุปครับผม น้ำซุปที่ได้จาก นึ่งปลานิลนี่ครับอ่าใส่เพิ่ม น้ำลงไปครับนี่กินหอมหวนครับ ชวนอยู่ชวนกินครับผม หอมหวนมากครับผมได้กินทั้งผักขะแยง ทั้งสมุนไพรครับ โอ้ชวนอยู่ชวนกินครับผม มาเถอะครับพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับอาหารแบบบ้านๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บๆเน้นสมุนไพรสมุนไพรของแซ่บของนัวนำกันครับผม อ่ามาเด้อครับมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกันครับโอ้ หอนๆเลยครับนี่ อือ นี่ครับโอ้ได้กินสมุนไพรเลยครับนี่ ทั้งใบมะกรูดครับนี่ นี่ นัวๆครับเอาปีโพครับนี่ อืมจวดจวดครับ แซ่บนัวขนาดครับนี่ นี่ ก็ผักขะแยงครับนี่ยัดใส่ลงไปกินหอมมากครับ นะกินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกันครับผม พริกเจียวกันครับ อืม เต็มปากเต็มคำคำใหญ่ๆเลยครับ อืม จวดจ้าดขนาดไหนครับผมรสชาติมื้อนี้ครับ อืม สุดยอดครับแจ่ม หัวปลีครับผักเคียงครับ อือหือ ได้กลิ่นหอมของน้ำซุปครับ อืม ตามด้วยพริกขี้กาครับตัวนี้ พริกแจ่วสองรสชาติครับ พูดถึงเข้ากันดีครับผม จวดจ้าดจวดจ้าดเลยครับนี่ ถ้านึ่งปลานิลเดี๋ยวกินหอมด้วยสมุนไพรล้วนๆครับ แต่ใบผักขะแยงนี่นำทีมนะครับนี่ อืม แซ่บจวดจ้าดจวดจ้าดครับ อืม อืม คำใหญ่ๆเลยครับนี่ หัวปลีกล้วยครับ อือหือ อ่า พร้อมด้วย ผักอีออมครับนี่ครับ อืมแบ่งครึ่งกัน จากตอนใหญ่ครับเนี่ย อืม กับของป่านิ่มครับ อืม นะ พริกเจียวพริกดิบ พริกเจียวพริกขี้กาผสมกันเลยครับ อืม อ่าเติมกับผัก ขะแยงนี่ครับ คำใหญ่ๆเลยครับผม หอมจวดๆรสชาติจัดจ้านครับ อืม อืม ผักเคียงครับผม อืม แจ่มครับ ตามด้วยน้ำซุป กำลังอุ่นๆครับนี่ น้ำซุปหนึ่งปลานิลครับ อืม โอ้ กลิ่นหอมขนาดครับผม ยังไงมากินน้ำกันนะครับผม ขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจน้ำกันตลอดไปครับ นี่ครับผมของอยู่บ้านบ้านมีความสุขร่วมกันเสมอให้กำลังใจกันตลอดวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม